เรียนคณะกรรมการประเมินทุกท่าน ดิฉันนางวิไลพรศรีทองเทศ พนักงานราชการตำแหน่งครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน ขอรายงานผลการดำเนินงานตามตัวชี้วัดดังนี้ค่ะ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง จำนวนข้อมูลสารสนเทศ ได้สำรวจข้อมูลทั่วไปพื้นที่ในตำบลที่รับผิดชอบ จำนวนสองตำบล ได้แก่ตำบลรัตนวารีและตำบลสร้างถ่อน้อย โดยได้สำรวจข้อมูลผู้ไม่รู้หนังสือ ลืมหนังสือเพื่อจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้หนังสือ สอง ข้อมูลภูมิปัญญาท้องถิ่น สาม สำรวจข้อมูลความต้องการเรียนรู้ชุมชนเพื่อนำไปจัดทำแผนปฏิบัติการและจัดการเรียนรู้ต่อไป ตัวชี้วัดที่สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการ ปฏิทินการปฏิบัติงาน มีการรวบรวมศึกษาข้อมูลพื้นฐาน มีรายงานผลการจัดทำเวทีชุมชน และข้อมูลอื่นๆที่เกี่ยวข้องเพื่อประกอบการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ที่สอดคล้องกับนโยบายจุดเน้นสภาพปัญหาและความต้องการของชุมชน ตัวชี้วัดที่สาม จำนวนความสำเร็จในการส่งเสริมการรู้หนังสือ มีการส่งเสริมการรู้หนังสือจำนวน สามสิบห้า คน เพื่อให้ผู้เรียนมีความสามารถในการฟัง พูด อ่าน เขียนภาษาไทย และคิดคำนวณเบื้องต้น ที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน อันจะเป็นทักษะพื้นฐานในการแสวงหาความรู้ได้อย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่สี่ ร้อยละของผู้ผ่านการประเมินผู้ไม่รู้หนังสือ ได้มีการจัดการเรียนรู้หนังสือสำหรับผู้ไม่รู้หนังสือ ลืมหนังสือ จำนวน สามสิบห้า คน ชาย หนึ่ง คน หญิง สามสิบสี่ คน ผ่านเกณฑ์การประเมินจำนวน สามสิบสอง คน ชาย หนึ่ง คน หญิง สามสิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดหกหก ตัวชี้วัดที่เจ็ด จำนวนกิจกรรมโครงการในการส่งเสริมสนับสนุนประสานงานและติดตามผล มีการส่งเสริมประสานงานและติดตามผล การจัดกิจกรรมโครงการต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง มีการประสานวิทยากรเพื่อจัดกิจกรรมโครงการ สอง ประสานกลุ่มเป้าหมายเพื่อเข้าร่วมกิจกรรมโครงการ สาม ประสานวิทยากรเพื่อให้ความรู้ในการจัดกิจกรรมโครงการ สี่ สรุปรายงานผลการจัดกิจกรรมโครงการ ดำเนินการได้จำนวน เจ็ด กิจกรรมโครงการ ตัวชี้วัดที่แปด จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน ได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมตามนโยบายเร่งด่วนอาทิ โครงการฝึกอบรมหลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุ โครงการคลังความรู้กศน.เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต โครงการภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ โครงการพิเศษต่างๆ จำนวน สิบ กิจกรรมโครงการ ตัวชี้วัดที่ เก้า จำนวนงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย มีจำนวนงานกิจกรรมอื่นๆที่ได้รับมอบหมายจำนวน สิบสี่ กิจกรรมโครงการ เช่น งานกลุ่มจัดและส่งเสริมปฏิบัติการ ขอจบการรายงานการจัดกิจกรรมตามตัวชี้วัดเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ